โอ้สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสโมครับผม วันนี้เรา มาอยู่หน้าการสร้างตัวละครนะครับใน GTA V Online นะ <laughs> ทางซ้ายมือผู้หญิงชุดสีดำนะครับปิดหน้าปิดตาคือตัวเก่าผมนั่นเองฮะ แรง74นะครับ ค่าสถานะเยอะพอสมควรเลยคราวนี้เราก็ จะมาเขียนตัวใหม่กันนะครับผม มาเริ่มกันเลย ครับ ID หนึ่งเราสามารถถ้าจำไม่ผิดนะเราสามารถสร้างตัวละครได้3ตัวนะครับสามารถสลับเปลี่ยนโยกย้ายกันได้แต่เลเวลต้องเริ่มเลเวล1ใหม่หมดฮะ ครับเริ่มเลือกเพศก่อนฮะตอนแรกเริ่มผู้หญิงแล้วต่อมาเล่นผู้ชายมั่ง นะ ต่อไปก็นี่เลย นั่นผู้ชายแหละ ครับ อันนี้คือหน้า พ่อแม่นะครับก็คือมันเขาจะให้เลือกว่าเราจะเลือกหน้าพ่อแม่เป็นแบบไหน ซึ่งหน้าตาเราจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ เบ้าหน้าของพ่อและแม่นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกกันดีๆเลย ผมกำลังเลือกอยู่เอาแบบไหนดี เอาไอ้ดำดีกว่า บาง ครับเราอย่าดูถูกคนไม่สวยนะครับหรือคนไม่หล่อนะบางครั้งคนไม่หล่อจะมาเจอแม่สวยไม่น่าออกมาตาดีนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นว่าเราจะเน้นว่าจะให้หน้าตาไปทางพ่อหรือแม่นะครับ มาทางพ่อก็จะอ้วนๆหน่อย ผมขอเลือกก่อนสักแป๊บนึง โอ้ยมีผิวดำเลยเว้ย โอเคน่าจะหน้านี้น่าจะได้แล้วแหละ พอเหมาะพอควร หน้าอย่างกระแต๋วนะ <laughs> โอ้ย นะต่อไปก็จะเลือกแต่งหน้าครับตาทรงผมต่างๆมาเลย หันดูก่อนโอเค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  อ๋อ จมูกก็สันเป็นคม อ้อยอ้อยอ้อ <laughs> โอ้ มันน่าจะมีจมูกแบบแมบ เอ้ย เมื่อกี้เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ โด่งไปไม่ดี ผมไม่ชอบจมูกโด่งมาก อ๋อ วันนี้ก็ร้อนเหลือเกิน ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ อากาศร้อนๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเลยเนี่ย เฮ้ย จมูกมันขึ้นๆอย่างนั้นไหม โอเค ครับ ตกแต่งตามใจชอบครับผม อย่าลืมเอาโค้ดเงินที่มันแถมกี่ล้านนะ เอามาใช้ให้คุ้มค่านะ ซื้อบ้านก่อนเลยอันดับแรก <laughs> เดี๋ยวไม่มีบ้านอยู่ โอเค ทรงผม อ่าฮะ แต่ทรงผม ผมก็จะไม่ค่อย จะเน้นให้ดูนะครับ ว่ามีทรงอะไรบ้าง แต่ผมจะ ไม่เอาดีๆมากหรอก เพราะว่าในเกมมันจะมีร้านตัดผมอยู่ มันจะมีให้เราเลือกทรงผมได้อยู่แล้ว โอเค โอเค อันนี้แหละ สีน้ำตาลนี่แหละ คิ้ว คิ้ว ครับ หน้าตาตัวละครจะดูโหด ดูเข้ม ดูหล่อ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับการ แต่งของท่าน นะครับ <laughs> แต่งดีก็ออกมาดีเนาะ <laughs> ผมก็ จะไปขอแต่งนานแล้วกัน ก็จะรีบแต่งรีบออกไปแล้วกัน โอ้ พี่แอดคาราบาวมาอีกแล้วพี่แอด ครับ พี่แอดมาเอง เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาเว้ย มันดูโหดไป เราต้องเอาแบบ โกนๆหน่อย โห มันมาเอลวิสเลยนะ <laughs> โอ้โห มีเรื่องรอยหยักบนใบหน้า โอ้โห ดูแก่ลงเลย ไม่เอา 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 โอเค โอเค แบบนี้แหละ มีกระ โอ้ มีหน้าสดใสด้วย โอ้โห หน้าขาววงเนียนผ่องอำพัน ใช้ลกแกะทาหน้าวะ <laughs> โอเค โอเค มีเรื่อง โอ้โคตรตุ๊ดเลย <laughs> โอเค เอาอัน คำดำคำคำล็อกเราคือชาวล็อกเกอร์ โอ้นี่เมื่อกี้อะไรวะ มึงไม่ได้ล้าง มัดคาร่าไงเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับหน้าตาไอ้ พวก การแต่งตกแต่งหน้ายังไงแล้วก็ เข้าร้านตัดผมตกแต่งได้อยู่แล้ว โอเคเอาแนวไหน เอาแบบ เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วกัน ปากเราต้องแดงไว้ก่อนครับ จะได้เห็นชัดๆหน้าขาวปากแดงชัดแจ๋วเลย <laughs> โอเค อ๋อ นี่ อันนี้คือค่า status ครับ ซึ่งในเกมเราก็เข้าไปเล่นได้ครับ เราอยากเล่นอะไร แล้วก็ ให้ส่วนไหนเพิ่ม แล้วก็ทำแต่ไอ้นั้นนั่นแหละ มันก็จะเพิ่มให้เรานะครับ ทำไปเรื่อยๆ โอเค นานจังเลยวะ โอเค โหลดเสร็จแล้วเอายิ้มหน่อยนึง สอง สาม มองกล้อง มองกล้อง <laughs> โอ้โห ครับ ออกมาเจมโบเชียว โอเค เสร็จสักที คุณต้องการเข้าสู่ ฝึกซ้อมหรือไม่ อ๋อ จะสอนเราเล่น ไม่ ไม่ ไม่ครับ ข้าม ข้าม ข้ามไปเลย โอเค ครับ รอมันโหลดครับ มันกำลังพา โอเค โอเค เข้ามาแล้ว นี่นะครับ แล้วมันก็จะพาเราเข้ามาอยู่หน้า เมืองนะครับ โอ้โห นี่คือผู้เล่นที่อยู่ในเมืองนี้ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อย่าเพิ่งมาเกรียนเรานะ <laughs> เพิ่งสร้างตัวละครใหม่มาแบบ มันจะให้ปืนกับเรามากระบอกหนึ่งนะครับ บวกกับกระสุนไม่กี่นัด <laughs> ในโลก GTA V Online ครับ ทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราจะโดนติดค่าหัว โดนติดนู่นติดนี่ รับรองเราจะเป็น ยังไงล่ะ ที่หมายปองของผู้ต้องการเงินนะครับ ก็ต้องทำอะไรก็ต้องระวังด้วย มันไม่ใช่ว่าจากจะกินก็เกรียนอย่างเดียว เกณฑ์ไปเกณฑ์มาเราติดค่าหัวแล้วก็จะโดนค่าเอาตังค์ได้นะครับ ต้องระวัง เฮ้ย มานี่ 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 จะเอารถ จะเอารถ เฮ้ย มีคนขี่มาหาเรา ใครวะ อ๋อ เพื่อนผมเอง เพื่อนผมเอง โอ้โห เจอเพื่อนได้ด้วย อ๋อ ปุ๊บ เจอปั๊บเลย ไปเลยพี่ ไปเลยพี่ ไปเลย โอเค สวัสดีครับ ครับผม <laughs> โอเคพี่ ครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะมาสอน ระบบนิดๆหน่อยๆ การเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่ยากครับ ในคลิปต่อไป โอเค อันนี้พี่จะพาผมไปไหนเนี่ย แล้วแต่พี่ครับ ผมยังไงก็ได้ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะครับ แผนที่ในเกม ใหญ่ใหญ่พอตัวนะ ยังไม่รวมไหนจะใต้ดินบนเขา อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลย ครับ จะมีเลสจะมีด่านต่างๆให้เล่นเยอะแยะมากมายครับ โอเค งั้นก็ไว้แค่นี้ละกันเนาะครับ ขอบคุณมากครับที่ โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ